สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครู A อนุบาล 3 นะคะ ในวันนี้เราได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันอังคาร วันนี้คุณครู A มีกิจกรรมและเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับค่านิยมไทยอีกหนึ่งเรื่องมาฝากเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ สำหรับค่านิยมไทยในวันอังคารนี้ คุณครู A มีอีกหนึ่งเรื่องมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับฉันภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของฉันภูมิใจในความเป็นไทย เรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้นั่นก็คือการแต่งกายแบบไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยอีกหนึ่งอย่างที่จะบ่งบอกว่าเราเป็นคนไทย นั่นก็คือการแต่งกายแบบไทยนะคะ เรามีการแต่งกายแบบไทยที่มีรูปแบบลวดลายของชุดที่สวยงามอ่อนช้อย อีกทั้งการแต่งกายแบบไทยในสมัยปัจจุบัน ก็ได้นำเอาไปประยุกต์ใช้ในแบบสากล จนเป็นที่โด่งดังไปทั่วในเรื่องของความสวยงามในชุดของเราด้วยนะคะ การที่เราแต่งกายนะคะ วัฒนธรรมไทยด้านการแต่งกายเนี้ย เรามีมาตั้งแต่สมัยอดีต คนไทยมีเอกลักษณ์ด้านการแต่งกาย โดยใช้ผ้าไทยซึ่งทำมาจากผ้าไหม ผ้าทอมือต่างๆ นำมาทำเป็นผ้าสบาย สำหรับผู้หญิงเราจะใช้ผ้าสบายนะคะ ส่วนผู้ชายก็มีตาแต่งกายที่นิยมสำหรับชาวบ้าน ก็คงหนีไม่พ้นผ้าขาวม้า ซึ่งเรานิยมใช้ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ และก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยในเรื่องของการแต่งกายต่างๆ ทำให้เรานะคะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของการแต่งกายในแต่ละยุคแต่ละภาคด้วย และในปัจจุบันนี้เราได้มีการแต่งกายที่หลากหลายตามแฟชั่นมากมาย ซึ่งนิยมการแต่งกายแบบนี้เราเรียกว่าการแต่งกายแบบชาวยุโรปนะคะทำให้การแต่งกายแบบอดีตเริ่มเลือนหายไป แต่คุณครูก็อยากให้เด็กๆช่วยกันคงที่อนุรักษ์ วัฒนธรรมในเรื่องของการแต่งกายแบบไทย ในอดีตไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าการแต่งกายในอดีตก็เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ และในเรื่องที่2ของวันนี้อีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือพระมหากษัตริย์ของไทยค่ะ ชาติไทยของเราเป็นชาติที่มีความเจริญรุ่งเรืองมานานหลายร้อยปี ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ไทยเป็นประมุขของประเทศมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะเด็กๆ พระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นผู้ที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10ท่านทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยเลยนะคะ และในปัจจุบันเราได้ยังลงอยู่ในรัชกาลที่10ซึ่งมีพระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรีอีกองค์ปัจจุบันนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่10แห่งราชวงศ์จักรีด้วยค่ะ ไม่ว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ที่ผ่านมาจนถึงองค์ปัจจุบัน ท่านดูแลรักษาบ้านเมืองของเราให้สงบร่มเย็น เพราะฉะนั้นเราในฐานะคนไทยหรือชาวไทยเราจึงร่วมกันปกป้องประเทศไทยของเราให้มีความสุขและมีความร่มรื่นต่อไปด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมในวันนี้คุณครูเอมีกิจกรรมอยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือกิจกรรมปั้นเพื่อกล้ามเนื้อมือ ระหว่างที่เราหยุดเรียนแบบออนไซต์มาหลายเดือนแล้ว คุณครูก็เลยมีกิจกรรมปั้นดินน้ำมันให้เด็กๆร่วมกิจกรรมขณะอยู่บ้านด้วย วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นตัวเลขอาราบิกเลข1นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นตัวพยัญชนะไทยกอไก่ค่ะ ให้เด็กๆปั้นโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง เมื่อเด็กๆปั้นเสร็จแล้ว ให้คุณแม่ถ่ายรูปการปั้นของเด็กๆส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูเอมีดาวให้ด้วยค่ะ หลังจากที่เด็กๆปั้นดินน้ำมันไปแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนั่นก็คือภาพนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะนะคะ รอยปะคำว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทย เมื่อเด็กๆเขียนรอยปะเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำสีไม้มาระบายสีภาพให้สวยงามที่สุดเลย ใครระบายสีเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูจะทำการตรวจให้ค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า คุณครูก็ว่าเด็กๆต้องสนุกแน่เลย โดยเฉพาะกิจกรรม สร้างสรรค์ในการปั้นดินน้ำมันขอให้เด็กตั้งใจทำนะคะ สู้ๆค่ะสำหรับวันนี้คุณครู A ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ